โอ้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  เมื่อจะว่าโอรัก ว่าโองาม มาเอียด
อ่าเมื่ออยากยวกเลย
สุภฤกษ์สักการะประกาศข่าว ถูกตามวันเวลาทองกว่าพระราศีดาวชีโชค จะโลกงาม เป็นวันเลิกรวบรัดละเทศ ดาววิเศษ ตามตำราภาษาสยาม อภิลักขิตสมัยตกในนามเป็นเลิกยำ วันเสาร์ประสิทธิ พระเสาร์สิบแรงประหยัด เมื่อสักดานเดชดาวดวงวิเศษ ดาววิเศษเข้าช่วงดวงราศี ได้เวลาบริกรรม ทำพิธีประกอบมีมากพลู ไหว้ครูมนต์ กล่าวประกาศรัตนาเทวานุภาพ โปรดรับทราบแล้วจงช่วยอำนวยผล ในแรงจิตติดสถานการแก้บนลบล้างมนทินธรรม คำสัญญา เมธรณีนี่นี้เป็นพยาน พิธีการประกอบกิจ แก่ปริศนา เจ้าของงานท่านผู้บน คนสัญญาขอเชิญมาประกอบกิจ พิธีการให้จุดธูปเทียนติดสถาน เป็นการแก้ จุดธูปเทียนติดสถานเป็นการแก้ โดยกระแสแรงจิตอุทิศทาน เทพไทยที่พระโสตโปรดประทานเป็นพยานการกระทำกรรมพิธี เลือตัดนิยายปลายเรื่อง พระราเมศว่าเท่าใกล้จะเกตจอมกษัตริย์ รัศมี เมื่อศึกนักหักโหมเข้าโจมตี ก็เสียทีแตกทับยับเยินมา คนธนุราช เจ้าบุรีดิซีสิงใจทมิน รายกาชาติยักษ์ซา เขาหยุดครองไกยเกต ในเจตนาท่านนี้มาพึงวัดจนบัดนี้ เพราะลูกหลานท่านได้อยู่ ถึงอยุธยายักษ์จึงมารบพุ่งเอากรุงศรี ต่อทราบเรื่องก็จะมารุมราวีล้วนแต่มีฤทธิรงค์ ในวงราม ฉันจะลบที่เป็นรูปจบ ของพระนางวิทย์ก็เรื่องฤทธิ์ กล้าหาญชาญสนาม พระมงกุฎ ผู้ปรากฏโอรสพระรามกลางสงครามมิได้พิษพระบิดา เมื่อรู้เรื่อง ต้องโรมตัน ต้องโรมรันคนธนุรัตทั่วโลกธาตุจะนี้ปรากฏ โอรสสา คงไม่ทิ้งเท่าไทยพระยากาจะต้องมาปราบมัน รานลาวีตาโควินสิ้นธรรม เหนือลำลูก เมื่อตาโควินสิ้นธรรมันลำลึกกำหนดนึก แม่ในใจหรือสิ แล้วเทศนาปราศัยใจดีโยมจงมี อุเบกขาสมาทาน รูปรสกลิ่นเสียง เคียงสัมผัสที่กระเลือด ห่วงเห็นมันไม่เป็นแกนสาร อนิจจังอย่างขันธสันดาน ตัวสังขารมีในตัง อยู่ยังยืน จงเปลี่ยนแปลงแตกดับลงยับแยกเริ่มแรก เริ่มชราสุติจะคว้าพื้น อนัตตาสูญหลับไม่กลับคืนเป็นแต่ปืนหนาวจม ทมแผ่นดิน ไม่ลืมตัวพัวพันในตัณหาก็เหมือนเต่าตาบอดแฉ กลางกระแสสิ้น เสียประโยชน์พระโพธิญาณ ไปนานนินตาโกวิน แจ้งเหตุเทศนา โยมเสียทีนี้มาเวลาโกรธ เมื่อจะสะดอ พระโกรธให้ด้วยคาถา เหลือจุดถูกติดสถานการบูชา อ้างอิงอาศัยสัตว์ ตัดมนทิน แทรกนำมนเพิงพลัง ชมังเวทความวิเศษขององค์ผู้ทรงสิ้น อำนาจแรงคาถา ตาโควินล่างมนทินคลอกำ ด้วยนามมน อามเอิง